ปีแรกค่ะ
ครั้งแรกเลย
เพิ่งมาครั้งแรกครับ
ใช่ ตั้งใจมา
พาลูกๆมาครั้งแรกค่ะ คุณแม่มาครั้งที่สองแล้วค่ะ
ปลื้มใจมากค่ะ
ก็เป็นงานชุมนุมของ คนที่มีศรัทธาในตถาคตครับว่าให้มารวมตัวกันกระทำกิจเนื่องด้วยการฟัง
และมีความสามารถทางธรรมนะครับในการอธิบาย
มันต้องแท้ๆพี่ ผมก็ลองฟังพระลองฟังเทศมาก็เยอะครับแต่พอมาเจอที่นี่ก็รู้สึกว่าเออมันใช่ครับมันตรงดี
เพราะรู้สึกว่าสามารถตอบ ได้ทุกเรื่องแล้วเราก็ไม่สับสนและมั่นใจว่าพระพุทธเจ้าพูดพูดถูก
ก็คือพุทธวจนะก็จริงๆแล้วมีหลักปฏิบัติเพียงง่ายๆเลยแต่จริงๆแล้วก็คือเป็นแก่นแท้ของศาสนาเลยเพราะเป็นคำสอนที่ออกจากปากของพระพุทธเจ้าเลยค่ะ
เป็นเป็นของแท้ดั้งเดิมอ่ะพูดง่ายๆคือถ้าเป็นคำสอนที่จากพระพุทธเจ้าโดยตรงตรงนี้มันก็คือชัดเจนว่าถ้าคนได้ปฏิบัติตาม ก็เรียกว่ามันจะต้องดีแน่นอนอ่ะผมพูดอย่างนี้เลย
ฟังเข้าไปนานๆหรือบ่อยๆเข้าเนี่ยเราจะเข้าใจแล้วจะลึกซึ้งในในคำพระศาสดานะคะ
น้อมนำพระสัทธรรมในส่วนของวินัย ทั้งหมด ที่พระองค์ได้บัญญัตินำออกมาเปิดเผยแสดง จะทำให้พระสัทธรรมนี้ตั้งมั่น
ทำให้คนเนี่ยค่ะเป็นผู้ตื่นอะผู้รู้รู้จริงๆรู้ในเอ่อสิ่งที่ควรจะรู้อะค่ะที่ไม่ใช่อยู่บนความงมงายอยู่บนสิ่งที่ว่าไม่เชื่อจอมปลอมอะค่ะเป็นสิ่งที่เราสามารถเอามาใช้แล้วก็ปฏิบัติแล้วทำให้ชีวิตมีความสุข นะคะ
ผู้ถึงสรณะตลอดชีวิต
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
เมื่อเกิดมาแล้วก่อนตายเนี่ยก็ต้องได้สดับคำของพระพุทธองค์ค่ะ
แล้วแต่ผมก็คนหนึ่งก็มีความคิดเออเราไม่อยากเกิดมาแล้วตายไปเฉยๆนะเราก็ ถ้ามีที่พึ่งก็ขอให้พึ่งถูกครับ